หน้าด้วยความหวังเดี๋ยวหลังด้วยความภาคภูมิใจ แต่จะภูมิใจมากหรือน้อยเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่โดยส่วนตัวแล้วผมภูมิใจ เพราะผม เป็นสาธารณทายาทโดยแท้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ บวชเรียนและก็จบม หก เรียนเรียนสามัญจนถึงปัจจุบันจบปริญญาเอกแล้ว และที่อยากจะ นำเรียนตอนนี้ก็คือขอบคุณทางพุทธชาติที่กรุณา อนุมัติงบ หมวดเงินเดือนจสปไปถึงโรงเรียน ซึ่งผมได้เห็นเอกสารเมื่อสักครู่นี้ประจำเดือนมิถุนายน นะครับ แต่เม็ดเงินจะเข้าโรงเรียนหรือยังนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่เห็นเอกสารแล้วหมวดค่าตอบแทนจสป เจ็ดร้อยห้าสิบบาทประจำเดือนมิถุนา โดยใช้ข้อมูล สิบ พฤศจิกายน หกห้า ที่ผ่านมานะครับ และก็ ในส่วนที่เอ่ยถึงในช่วงต้นเมื่อสักครู่ก็คือ ที่บอกว่าตอนนี้ผมอยากจะ ในฐานะหัวอกจสป
ดอก ดรวีระพงษ์เออวีระพงษ์
อยากจะทราบไทม์ไลน์ว่า หน่วยงานของเราก็คือพี่น้องพุทธชาติทั้งหลายนี่ รวมถึง กรรมการกสปที่เกี่ยวข้องทั้งหลายจะส่งคำของบประมาณกลางนี่ไปถึงสำนักงบช่วงไหน ขอให้ สัญญาณ ซึ่งผมเป็นหนึ่งใน รายชื่อคณะกรรมการติดตามเงินจสปนี้ที่รัฐมนตรีอนุชาแต่งตั้ง ผมมีชื่ออยู่ในนั้น ผมพร้อมที่จะ
ขอยาวง่าย
ไปทำหน้าที่
เก็บเลย
สานต่อจาก
อืม
ภาครัฐของท่านทางพุทธชาติ
ไม่มีให้นั่งไม่ใช่หรอ
ว่าจะต้องไปปรึกษา
ไป
มีไหม
ท่านใด
มี
ฮะ
จะให้ได้ช้าหรือเร็ว
ไปแล้วไปแล้วคุณไปไหน
ครูจิตไปไหน
ในรัฐบาลปัจจุบันหรือจะรอ
ยังมานักกับ
ไม่อยู่ข้างล่าง
รัฐบาลหน้าจะได้คำตอบมา
เดินปวดขา
ต่อพี่น้อง
ขาขาบวม
จสปทุกท่าน
เงินสามสิบล้านอะทำไมไม่รักษาตัว
อันนี้ก็คือเรื่องเรื่องที่หนึ่ง และอีกเรื่องที่หนึ่ง
มันรักษาไม่ได้ก็ไม่ได้หรอกไปหาไปโรงพยาบาลขนาดโรงพยาบาล
เรื่องที่สองนะครับที่ผมน้อยใจนิดๆก็คือว่า
โรงพยาบาลรัฐ
ณปัจจุบันนี้เราของานจากพุทธชาติแต่ก่อนงานทั้งหลายมีที่กองพุทธ มาเป็นหน่วยงานของเราแล้วก็คือสสปแผนกสามัญศึกษาสสปแผนกธรรมสสปแผนกบาลีสสปศูนย์วิทยาวิเทศแห่งคณะสงฆ์ เสร็จแล้วเราก็มีโครงสร้างของเราแล้วโดยพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณราชวชิราภรณ์เป็นประธาน แล้วก็มีหกกองมีอะไรต่างๆนั้นมีโครงสร้างถูกต้องชัดเจน ตามข้อบังคับซึ่งในหนังสือนี้ผม อ่านแล้วอ่านอีกแทบจะจำได้ทุกมาตรา สามสิบสาม และก็ข้อบังคับทั้ง ห้าสิบแปด ข้อรวมถึงข้อบังคับหลายๆฉบับที่ออกมา แต่ผมยังไม่เห็นงานที่ออกมาผมยัง เป็นห่วงอยู่เนื่องจากว่า ถ้าเราจะขอเงินโดยที่ไม่มีงานให้เขาดู คนที่จะให้เงินเขาจะให้ไหมนี่คือคำถาม ถ้าสมมติว่าถ้าเขาจะให้ไหนเอาขอดู ภาระงานของท่านหน่อยมีให้ท่านดูไหมคู่มือปฏิบัติงาน ต่างๆหรือไม่ก็ภาระงานที่ที่ล้นมือลักษณะนี้ อันนี้ก็คือเป็นคำถามที่น่าสนใจ ว่าเราจะไปขอเงินใครก็ตาม แม้กระทั่งไปขอผ้าป่าเราเราจะต้องมีซองไปให้เขาดูแล้วก็ดูเนื้อหาในซองว่ามีวัตถุประสงค์ ขอผ้าป่าไปเพื่ออะไรกรรมการมีใครบ้าง มีไม่ดีมีรูปภาพให้เห็นด้วยถ้าจะไปสร้างอุโบสถก็ยังมีเป็นภาพอุโบสถที่ยังไม่สร้างไม่เสร็จประตูโขงก็เช่นเดียวกัน ฉันใดก็ฉันนั้นก็คือ อยากจะเห็นในอนาคตอันใกล้ภาระงานต่างๆที่ รันไปจากส่วนกลางไปที่เขตเขตไปที่โรงเรียนตอนนี้ผมอยู่โรงเรียน ปัญหาที่ตามมาก็คือ เปิดเทอมนี้หนึ่งทับหกหกเนี่ย ที่ฟังฟังมาตั้งแต่การประชุมที่เขตก็ดีที่ที่ไหนก็ดีบอกว่า จะให้ครูไปเริ่มทำงานแปดโมงครึ่ง ตามระเบียบราชการ แล้วรอ ประกาศจากอบปสามัญจากประธานสามัญลงมา เพราะว่าหลายๆโรงเรียนณปัจจุบันนี้ก็เป็นที่ทราบกันตามระเบียบเดิมก็คือเปิดทั้งภาคเช้าก็มีเปิดภาคบ่ายก็มี อย่างใบอนุญาตจัดตั้งโรงเรียนผมนี่เดิมทีนั้น ในใบประกาศนั้นระบุว่าเวลาทำการเรียนการสอนสิบ สองสามสิบถึงสิบแปดสามสิบ ภาคเช้าผมก็อยู่วัดนักเรียนก็อยู่วัดเรียนนักธรรมบาลีแต่ภาคบ่ายก็มาเรียนสามัญ แต่เห็นว่าตามกฎหมายใหม่นี่ก็ไม่รู้ว่ากฎหมายใหม่หน้าตาเป็นยังไงอนุบัญญัติว่าด้วยการทำงานของจสปยังไม่เห็น นะครับอันนี้ก็ฝากเป็นเรื่องที่สำคัญรวมถึงเรื่อง การโยกการย้ายการอะไรต่างๆที่เป็นงานธุรการซึ่งล้วนแล้วแต่ต้องไปจากส่วนกลางทั้งนั้นจากกองต่างๆที่อยู่ในส่วนกลาง คนงานเงินอยู่กองบริหารงานกลาง ก็คืออยู่สสปส่วนกลาง รวมถึงที่เอ่ยถึงเมื่อเมื่อที่ผ่านมาก็คือเรื่องของการตรวจนับรับรองจำนวนนักเรียนผมไปดูแล้วนี่มันเป็นภาระงานของ กองบริหารวิชาการและ ทะเบียนและสถิติอะไรพวกนี้มันจะมีกลุ่มงานอยู่ที่ที่พูดถึงเรื่องการรับรองจำนวนตรวจนับรับรองจำนวนนักเรียนการส่งข้อมูลทั้งหลายอยู่ในกลุ่มนี้กองนี้ เสร็จแล้วก็ไปโคกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือส่วนราชการสำนักพุทธท่านมีหน้าที่ ส่งเรื่องของงบให้เราแล้วก็ มีหน้าที่พอถึงช่วงสิบมิถุนาข้อมูลสิบมิถุนาข้อมูลสิบพฤศจิกา แล้วก็มาหาวิธีตรวจรับรองจำนวนนักเรียนส่งไป ซึ่งปัจจุบันนี้แต่ละจังหวัดมาตรฐานไม่ไม่เท่ากันโดยเฉพาะท่านโครงการท่านพ่อผู้จังหวัดแต่ละจังหวัดไม่คือ ขอสงวนไม่เอ่ยนาม